สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Project Zomboid นะครับผม หลังจากที่เมื่อวันอาทิตย์ผมได้ทำการเข้ามาเคลียร์ของแล้วก็ทำนู่นทำนี่นะในไลฟ์นะครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมก็จะมาแนะนำเพื่อนใหม่ พอดีผมขอเอ่อยอมรับเลยว่าผมได้เข้ามาเล่นนอกรอบ พอดีผมรู้สึกว่าเอ้ยอยากเข้ามาแค่แบบเคลียร์ของนิดหน่อยครับ ไปไปมาๆผมเลยพาทุกคนครับออกไปเดิน เดินเล่นในบริเวณนี้ ก็คือทางนี้แหละ เพราะว่าผมจะไปทำการย่อยรถ เดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าผมทำอะไรบ้าง เนาะ แล้วก็ผมได้เพื่อนใหม่มา นี่ครับ <laughs> ได้มาสองคนครับ เป็นผู้หญิง ก็เลยจับให้เป็นคนตัดไม้ไปเลย อืม คนนี้ชื่อลินนะฮะ เพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่ ผู้รอดชีวิตใหม่ครับ นี่ทุกคนจะมี จะเรียกว่าอะไร ตำแหน่งครับของตัวเอง ส่วนซอฟครับ ผมให้เขาเป็นคนผู้รอดชีวิตไปก่อน ผมยังไม่รู้ว่าใช่ซอฟเป็นอะไร แต่ผมคิดแล้วว่าผมจะให้นางเป็น เอ่อ farmer นะครับ ส่วนโรสก็เป็นด็อกเตอร์ <laughs> ผมหาอีกคนนึงไม่เจอแฮะ เขาอยู่ไหนนะ อ๋อ อยู่นี่ น้องชื่อแครายนะครับ แถวกรุงเทพมหานคร <laughs> อืม น้องก็ได้น้องมาก็ตอนนี้เหมือนกันครับ ออกไปข้างนอก ผมได้พวกเหล็กอะไรมาเยอะมากเลยนะ แค่ย่อยรถ ในบริเวณที่ผมชนบ่อยๆ อืม โคตรรำคาญเลย เออว่ะ ผมลืมอะไรหรือเปล่านะ อ๋อ ผมลืมเอาจักรยานตัวเองกลับมาครับ แย่ละ ก่อนมาอัดผมได้ทำการปั่นจักรยานเล่นเพื่อหาพวก เอ่อ ผู้รอดชีวิตครับ ผมอยากรู้ว่าผมทำไมผมเจอโจรบ่อยจัง <laughs> ขนาดผมปรับแบบห้าสิบห้าสิบแล้วนะ โอกาสผมเจอโจรมากกว่าเจอผู้รอดชีวิตแบบปกติครับ อืม แต่ผมว่าไปกู้จักรยานเราดีกว่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการซ่อมรถครับ ตอนนี้ผมกำลังลังเลอยู่ว่าผมจะเอาคันไหนดี ระหว่างคันเขียวกับคันขาว อืม ที่จะเอาไว้แบบเอามาแต่งจริงๆอะ เพราะว่าถ้าเอาคันเขียวอะ มันดีตรงที่ว่ามันเดินทางได้ไวครับ แต่ข้อเสียคือมันเก็บของได้น้อย อืม มันมีแค่นี้จริงๆครับ สำหรับคันเขียวนะ ผมเองก็ไม่มั่นใจว่าผมจะเอายังไงกับมันดี เพราะว่าถ้าเอากระบะ จังหวะถ้าเกิดสมมุติเราโดนหอดอย่างเงี้ย โดนล้อม เราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ กำลังกระบะมันไม่ถึงอะ อืม แล้วตอนนี้สภาพกระบะผมก็ยับเยินยุยี่ <laughs> ผมว่าควรปลดระหว่างกระบะนะ แล้วก็เอาคันเขียวมาใช้ดีกว่า ผมว่ามันน่าจะ work กว่า ถ้างั้นก็ให้ทุกคน standing by ที่นี่เลย ดูตอนนี้ผู้รอดชีวิตผม มีอยู่กี่คนนะ สองสี่ หก <laughs> ผมจะนับทำไมอ่ะนี่ไงสองสี่หกแปดคน รวมผมเป็นเก้าครับ ก็ถือว่าตอนเนี้ย ใหญ่แล้วอืมเฮ้ยผมลืมแนะนำเพื่อนใหม่คนนึงฮะขึ้นก่อนขึ้นก่อน ภูมิใจเสนอมากเพิ่งซื้อเพื่อนคนนี้มา นี่เป็นไงน่ารักปะครับ น้องโทกิซากิครับอืมคุรุมิ จากเรื่องอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้ผมต้องอ่านชื่อนะเพราะผมจำชื่อน้องไม่ได้ แต่ผมเชื่อว่าเอ่อ วัยรุ่นยุคผมเนี่ย จะต้องรู้จักน้องคนนี้ดีฮะ และอาจจะหลงไหลในน้องมากๆ <laughs> อืม แนะนำหน่อยฮะแม่ผมแค่ผมขอผมแค่แนะนำนิดนึงฮะเพราะว่า เสียเงินไปตั้งสามร้อยดอล สามร้อยดอลเลยนะ เพื่อที่จะได้น้องมา โอเค ผมตัดสินใจแล้วผมปลดระวางกระบะครับ เดี๋ยวเอาคันคันเขียวมาใช้ดีกว่า เพราะอย่างน้อยๆคันเขียวมันเก็บของไม่ได้มากแต่ มันไวครับ เผื่อโอกาสเราได้เจอนี่ด้วยครับในอนาคตเออ เขาเรียกว่าอะไรอะเทเลอร์อืม เอากระบะมาปิดคือจบสุดจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นขึ้นลงลง เอาของเคลียร์ของออกก่อน โอเค อืม ต่อไปกระบะโดนปลดระวางแล้วครับ นี่ คันนี้จะมาประจำการแทนผมรู้สึกว่า ใช้ เอ่อ พวกรถไวดีกว่าแฮะมันเดินทางได้เร็วกว่า แต่ข้อเสียก็น่าจะกินน้ำมันนะ มาเรามาดูกันมันเป็นประเภทอะไร ผมว่าจะเป็นทั่วไปนะ เยี่ยมทั่วไปครับ มา เรามาเริ่มทำการแต่งกันเลยดีกว่า ซึ่งมันต้องใช้ท่อนะ เฮ้ยแม่งเอ้ย จะมีให้ไหมนะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่าผมมีพวกกระป๋องมันเยอะแฮะ อืม งานช่างเชื่อมผมได้อ่านบ้างไหมไหนดูหน่อยดิไหนว่า งานช่างเชื่อมนี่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  โอเคกำลังจะขึ้นไป เพิ่งจะขึ้นหกอ่ะ อ่ะช่างมัน เดี๋ยว เดี๋ยวถ้า แต่ตอนนี้เราแต่งรถให้มันโอเคก่อนเดี๋ยวเราจะไปทดลองรถกัน เดี๋ยวผมต้องหาพวกอะไรก่อนไม่ใช่อะไรดิ เอ่อ material ครับในการเอาไปประกอบรถ ของแต่งนะของแต่ง โซล่าเซลล์อยากใช้มากเลยเว้ย <laughs> แต่ไม่เจอเลย เจอแต่เจออะไรก็ไม่รู้ อย่างเซ็ง อ่ะ เราขอ เหล็กหน่อยเดี๋ยวเอาเหล็กไปรวมข้างหลังครับเหล็กกับท่อนเหล็กกับแท่งเหล็กเนี่ยอันนี้ได้ใช้แน่ๆนะผมว่าเวลาเราเดินทางอ่ะจะได้รู้สึกปลอดภัยหน่อยครับไม่ใช่ไปทั้งๆที่มันเป็นแบบนั้นอะโอกาสเสี่ยงตายนี่สูงมาก ไม่แต่คิดแค่รถเสียหลักไปชนนี่จะเป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> แค่คิดก็ฟินแล้ว โอเค ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ของไม่เต็มเลยนะ อืม ผมว่าผมก็เข้าเข้ามาจัดของหลายรอบนะ แต่ผมก็ลืมตรงนี้ทุกรอบเลย <laughs> น่าสงสารนะ มาเป็นมุมมุมมุมจุดอับสายตา ช่วยไม่ได้ <laughs> ข้อข้ออ้างสุดๆ เฮ้ย พละกำลังผมเวลแปดแล้วว่ะ เออแล้วจะบอกว่าระหว่างที่ผมฆ่าโจรน่ะ โจรแม่งพกกระสุนมาเยอะมากเลยนะ ตอนเนี้ยอยากจะบอกว่าของเฟ้อครับ <laughs> ของของเฟ้อครับ ตอนนี้ของเฟ้อมาก กระสุนก็เฟ้อครับ แต่ถามว่ามันดีไหมที่มันเฟ้อดีครับ มันดีมาก ไม่ใช่ไม่ดีนะ แม่งโคตรดีเลย มันทำให้ผมเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าหอดจะมาตอนไหน และเมื่อใด คือแบบผมพร้อมอ่ะพูดตรงๆเลยผมพร้อมมาก ที่จะปะทะกับหอด แต่ก็ไม่โดนหอดสักทีนะ ไม่รู้ทำไม เงียบไปแล้วเนี่ยหอด บักไปแล้วบ้างเนี่ย ผมว่าเริ่มจากการแต่งรถคันนี้ก่อนเลย ทีนี้ปฏิบัติการเราจะเพิ่มขึ้นครับ เราต้องหาเทรลเลอร์ให้เจอ เพราะว่าเรามีรถคันนี้แล้วใช่ไหมมันเป็นรถไว ซึ่งมันแลกกันครับ ก็คือมันไม่สามารถที่จะบรรทุกของได้เยอะ อืม คือมันแลกกันเลยอะคิดว่าเอาแบบไหนดีวะ เอาแบบนี้ดีกว่า ทุกคนก็เดินไปเดินมาครับ แคไลน์ผมเดินมาทำอะไรนะ เควินเดินมาทักทาย เรียบร้อยครับ กระจกข้างหน้า จริงๆผมอยากได้ hood ว่ะ อันนี้มัน protect ถังน้ำมันฮะ ต้องเลเวลหกอ่ะ ผมยังไม่ถึงเวลหก ถ้างั้นดู hood ครับ โอ้โห hood ก็ใช้เวลหกว่ะ อันดีสุด ผมได้อันกากสุดอ่ะเฮ้ยแต่ผมจะเวลหกแล้วนะ ไหนวะ <laughs> ไม่ได้มองเลย นี่นี่นี่ใกล้จะเวลหกเอ้ยไม่ใช่ เอ๊ะ อยู่ไหนวะ นี่นี่นี่ยังไม่ใกล้เลย ผมต้องเริ่มจากทำอันไหนก่อนดีวะ เพื่อเก็บ skill ช่างเชื่อม ไม่มั่นใจว่ามันได้ skill ด้วยหรือเปล่านะ นี่แหละประเด็น นี่กระจกซ้ายขวาใช่ไหมแล้วก็ทำเลยแล้วกัน ไหนๆก็ทำได้ละ โอ้เป็นของกระจกหลังแฮะ อ๋อ มี มี มีรูปแหลกด้วยว่ะ ผมสามารถทำรูปแหลกได้ครับ มีรูปไลท์ไหม <laughs> พูดไปเรื่อย บูบา บูบา เราจะต้องทำให้รถเราปลอดภัยให้ได้มากที่สุดครับ โอ้ เราไม่ได้เก็บโซ่มาปะวะ มีไหมนะโซ่เนี่ย จะได้ปกป้องยางได้ครับ การเดินทางไกลครับ นี่กระจก เออว่ะ ผมตัดสินใจดีแล้วที่ผมเอาคันนี้ครับ เพราะมันใช้กระจกแค่ซ้ายขวาเอง เอ้า หน่อยนะ <laughs> ผิดอัน ไอ้บ้าเอ้ย แต่เดี๋ยวดูรอบคันดิ อ่ะ ตอนนี้คือพูดง่ายๆอ่ะไอ้กระจกหลังอะมันปลอดภัยเว้ยไอ้ทางกระจกคนขับกับคนซ้อนข้างหน้าเนี่ยแม่งไม่ปลอดภัยเลย ให้ตายเหอะเอาพอหอมปากหอมคอแล้วก็ ทำไปเลย เวยเฮ้ยโดนหอด แม่งเอ้ยยังไม่ได้เตรียมพร้อมเลยเลย เออแล้วเราจะกลัวทำไมวะ คนของเราก็มีเยอะ ฮะ ยิงทิ้งเลย มีตัววิ่งมาแล้ว one shot one kill ครับ ทุกคนเตรียมพร้อม ไม่ไงสวย คืออย่างน้อยกว่ามันจะเข้าบ้านเราได้อะ มันจะต้องติดไอ้นี่ก่อนครับหลุมก่อน ยกไปข้างหน้านี้ครับ โอเค ช่วยกันยิงแล้วครับ บุกเลนเข้าไป ซอมบี้บางตัวหลังแข็งไม่สามารถมุดได้ครับ นั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราครับ ผมไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่นะ ทุกคนมีปืนครับ แต่อีตัวที่น่ากลัวคือตัวคานผมสั่งคำสั่งใหม่ละ ให้ทุกคนโจมตี ที่มองเห็นได้รู้สึกว่าซอมบี้จะเกิดฝั่งนี้เยอะมากครับ เดี๋ยวผมต้องทำสะพานให้ซอมบี้ข้ามมา เป็นไงใจดีไหม <laughs> โคตรใจดีอะ นั่นไงคานละหนึ่งครับ ยิงทิ้งเลย ทุกคนออกลาดตระเวนกันตลอดครับ แต่ก็ไม่ตอนยิงไม่กี่คนนะ <laughs> มีคนยิงแค่ไม่กี่คน รู้สึกว่ามันปลอดภัยขนาดนั้นเลย เออยิงดิสวย หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย ถือว่าน้อยอยู่ จบแล้วใช่ไหม ยังไม่จบว่ะ ผมว่าวิธีนี้น่าจะ work สุด โอเค ไม่โดนเหรอ เออ เห็นมีซอมบี้ที่มันมีกระเป๋าเลยนะอยากออกไปดูเหมือนกันว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า เหมือนจะมีซอมบี้ตัวหนึ่งกับแบกของมาอยู่ เช็คเช็คเช็ค นี่ไง เอ็ม สิบหก ครับ เอาไม่เก็บอ่ะ ไม่เก็บ เอ็ม สิบหก วะ แบบนี้เสี่ยงมากเลยนะ วิ่งวิ่งเนี้ย แต่ถ้าไม่วิ่งก็ไม่รู้ครับ ไม่ได้เช็คว่ามันเหลือซอมบี้หรือเปล่า มันมีซอมบี้ถือกระเป๋านะ อยู่ไหนวะ นี่ไง เอ็ม พี ไฟว์ ครับ มี ที่ทำความสะอาดปืนด้วย หรือมันคือผู้รอดชีวิตวะเนี่ย ของมันโคตรพร้อมเลย เก็บของได้ครับ มี เอ็ม สิบหก อันนี้คือของที่ได้จากซอมบี้นะ ซะส่วนใหญ่ ทำฮูดได้ แต่ถ้ามันยังเวลยังไม่เวล อ๋อเสียงไม่ออก ถ้ามันยังไม่มันมันยังไม่เวลห้าผมไม่ค่อยอยากทำนะ แล้วเวลหกดิ ผมอยากได้อันที่ดีที่สุดอะ โอเค เช็ค มา ทีเนี้ยตรงคนนั่งอะปลอดภัยแล้ว อืม เรียบร้อย ตอนนี้คนตรงคนนั่งปลอดภัยแล้วครับ แต่ถ้าเกิดผมไม่มี choice อื่น โอ้ยผมจะ up level ยังไงวะ ไม่อยากใช้คำว่าไม่มี choice อื่นเลย ผมสามารถทำอะไรได้กับตรงนี้บ้างนะ อ๋อ นี่ไง อืม ปรับให้มันกลายเป็น scrap ให้หมดเลย ไม่แทบอะ ใช้คำว่าไม่ขึ้นเลยดีกว่า อุ๊ย แย่ละ หอดใหญ่ โอ้โห ให้ตายเถอะ แม่งเอ้ย หอดเล็กไปหอดใหญ่มา โอ้โห เหมือนเลเวลมันไม่ขึ้นเลยอะ ผม ผมจะเก็บยังไงได้บ้างวะ เออ คิดสิ นี่เป็นงานไฟฟ้า งานเชื่อม ผมดูแหละ นี่ไง งานเชื่อมที่แท้ทรู อ๋อ ไม่อัพว่ะ นิดเดียวเท่านั้นครับ ผมไม่นิดอะ ตรงนี้ผมไม่อยากย่อยเลย เก็บไว้ก่อน อือหือ นอนยาวเลยครับ เหลือเวลาอีกนิดเดียวที่เราจะเจอหอดละ เจอ mini horde ไปก่อน แล้วก็จะเจอหอดใหญ่งั้นเลย เสี่ยวเจอ mini horde กับหอดใหญ่ทับกันมากเลย ไม่น่าทักเรื่องหอดเลยอะ ทักปุ๊บ โผล่ปั๊บเลย โอเค งานช่างเชื่อมเหล็กหกแล้วครับ เพราะว่าผมย่อยไอ้นี่ไง ให้มันกลายเป็นตะกั่ว ผมต้องเริ่มจากฮูดก่อน สำคัญมาก เพราะว่ามันเป็นจุดที่ต้องรับศึกก่อน ก็คือชนนั่นแหละ เดี๋ยวเข้า ขอให้เสร็จก่อน เยี่ยม ดูสิ เหลือทำตรงถังไหม เอ่อ ประตูใช่ไหม ตอนนี้เหลือแท้งครับต้องใช้ท่อเหล็กกับน็อต โอเค แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ วางก่อน วางของที่มีก่อน ลูกซองมีหนึ่งร้อย ตะปูเอ้ย น็อต เตรียมพร้อมเลยครับ ได้รับศึกแน่นอน กระสุนพร้อม กินข้าวก่อน ผมจำไม่ได้แล้วมันมามันมาเวลาไหนนะหอด แต่เตรียม เตรียมรับแรงปะทะได้เลย มา กินข้าวให้อิ่มครับ จะได้มีแรงในการสู้ มา เดี๋ยวรู้กับผมว่าจะเป็นคนวิ่งไปวิ่งมาครับ ช่วยกัน นะวะ ไหนวะ เฮ้ย ไม่เอานะ มา ใจกล้าพอเว้ย เฮ้ยกำลังมาละ ทุกคนเห็นอะไรไหม มีซอมบี้ลายพรางครับอ๋อ โคตรเนียนครับกิริสูตร มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลุก เตรียมพร้อมเลย โอเค ผมจะสั่งให้ลุกสเตย์ตรงนี้ครับ โอเคไว้ใจทางนี้ได้ครับ งั้นเราคุมทางนี้เอา รีโหลด เอาละบ้านโดนบุกละ รีโหลด โอเค ค่อยๆครับ ลูกทำหน้าที่ดีมาก อย่าอย่าจะพูดว่ารู้ดีกว่าทุกคนครับตอนนี้ <laughs> โอเค clean reload กันให้หมดเลย สเลดก็ยิงได้ดีมากครับ ทุกๆคน แต่ที่แน่ๆครับซอมบี้ฝั่งเนี้ย เตรียมโถมที่จะมาฝั่งเรา แต่ผมอะจะต้องทำทางให้พวกเขาเดินมาให้ได้ครับ ไม่อย่างนั้นน่ะ พวกเขาจะไม่สามารถเดินมาหาผมได้แล้วมันจะค้างตรงนี้ครับซอมบี้ แต่ถามว่ามันดีไหมซอมบี้เกิดตรงนั้นน่ะมันก็ดีครับอืมมันไม่ลำบากผม <laughs> แต่มันจะลำบากตอนไปหาของป่า <laughs> ต้องทำทางให้พวกเขาเดินมาให้ได้ครับทำการบีบแตรอีกทีนึงนะ เพื่อความชัวร์ โอเคไม่มีอะไรที่เรา อยากได้สักอย่าง โอ้โหนี่ไงมินิครับ พลั่ว เยี่ยมเลย มีอาหารอีก โอ้โหซามูไรอยู่กับหมอนี่นะ เจออาหารเพิ่มครับ เอาจริงเตรียมเตรียมมือรับห่ออย่างเดียวผมก็อยู่ได้นะเนี่ย พูดไปเล่นไปเฮ้ยแต่มันจะมีซอมบี้ที่มันคานอยู่นี่นา มันอยู่ไหนวะ นี่ไงใช่ปะ เอ็ม ยี่สิบสี่ โอ้โห ทหาร sniper นี่ไง <laughs> sniper กันลือโดนลูกปืนกันนิ่งเลย ขอแล้วกันไปละ โอเค บ้านปลอดภัยทุกคนปลอดภัยก็โอเคแล้วครับ ฮ่า ถือว่าการรับมือห่อสำหรับผมตอนนี้ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ก็หวังว่า มันจะไม่ยากขึ้นนะ เพราะว่าการที่เรารับมือได้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องดีครับ แต่ผมกลัวว่าพอมันรู้ว่าเรารับมือได้ปุ๊บ มันก็ยิ่งทำให้โหดกว่าเดิมไงงั้นเรามาทำรถกันต่อให้เสร็จดีกว่าครับไม่มีช้อยอื่นละ ตอนนี้ขาดแค่ โห ประตูซ้ายขวา ซึ่งมันต้องใช้แท่งเหล็กครับ แท่งเหล็กมันจะทำไม่ยากนะผมว่า เอาเว้ย เหลือนี้ ขาดแค่แท่งเหล็กครับ ก็จะเสร็จแล้วสมบูรณ์แบบ อ่าฮะ <laughs> แผ่นเหล็กเล็กอ๋อไม่ใช่แผ่นไม่ใช่มันไม่ใช่แผ่นแบะแบะแบะมันไม่ใช่แผ่นเหล็กหมดครับ ไอหัวเชื่อมผมหมด เรามาทำให้เรื่องนี้มันจบกันเถอะ <laughs> เมื่อกี้กดผิด โอเค มา กูตกใจหมดเลยไอลิน หามึงเรียบร้อยใช่ไหมอ่า เก็บของได้เยอะปะมึงอย่าบอกนะเป็นแค่ที่ประดับอะ อ๋อต้องอยู่ข้างหลังครับนี่ไงเก็บได้ห้าสิบช่อง ห้าสิบช่องกับยี่สิบแปดช่อง เจ็ดสิบก็ ก็ถือว่าไม่เร็ว ได้อยู่ครับ อืม เรียบร้อยครับ มา โชว์รถหน่อยดีกว่า อุ้ย ไฟหน้าสว่างขึ้นกว่าเดิมปะเนี่ย ว้า เอออ่ะอ่ะยังไม่ทันอะไรชนแล้ว ว้า โคตรหล่อครับ ทีนี้แหละ ขาดแค่โซ่เลย เราไปดูกันว่าผมมีโซ่ไหม ถ้ามีโซ่ก็คือครบเลยตอนนี้ ว้าย เหมือนจะไม่มีแฮะ แล้วเราไม่สามารถผลิตโซ่เองได้ด้วยนะ ไม่มีจริงเหรอ ไม่มีว่ะ จริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูให้ดีก่อน เหมือนจะไม่มีจริงๆแฮะ อาจจะต้องหาโซ่มาเพิ่มครับ เพื่อที่ทำให้คันนี้มันเสร็จสมบูรณ์ จะเอาจริงๆอะตอนนี้รถคันนี้สามารถออกไปไกลๆได้แล้ว สบายใจแล้ว ลดค่าฝีมือค่า แล้วก็รถคันนี้ค่อนข้างเขียวนะ เป็นอะไรที่ เพอร์เฟกต์มาก <laughs> เอาละ รถพร้อมครับ ก็บอกเลยว่าถ้าเกิดเหตุอะไรที่มัน ไม่คาดคิดก็คันนี้นี่แหละจะพาผมรอด หรือเปล่าวะ <laughs> ก็อาจจะเป็นไปได้นะ อืม <laughs> ฮะโอเคครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันครับ เดี๋ยวเราจะ ตะลุยไอ้นี่กัน เอ่อ แผนที่ที่มีข้อความนะ ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่กี่แผนที่นะ นี่ครับ เรามีอยู่ประมาณอยู่สิบสองแผนที่ เดี๋ยวเราจะเริ่มเคลียร์ ไอ้แผนที่ที่มีข้อความเขียนไว้เนี่ย จากละแวกใกล้ๆก่อนดีกว่า อืม ผมอยากรู้ว่า สตอรี่ในแต่ละแผนที่ที่มีข้อความเขียนไว้มันเป็นยังไงบ้าง เนาะ อาจจะพาเราไปเจอของดี หรืออาจจะพาเราไปเจอ หายนะก็ได้ อืม โอเคฮะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมกัน ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย